สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและสวัสดีผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเกล Truck Shopee ค่ะ วันนี้นะคะน้องเกลมี สิบ ล้อท้ายลาดมาแนะนำให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ สิบ ล้อท้ายลาดคันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อ ISUZU DECA สองร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะ ตัวนี้นะคะหางขึ้นเป็นเหล็ก ไอบีม ขึ้นแมคโคร สามร้อยยี่สิบ ได้นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องเกลจะพาไปชมรอบๆคันของน้องกันนะคะ ค่ะ ในส่วนของความยาวของกระบะนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าเมตรแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ สองเมตรสี่สิบเซนติเมตร ท้ายลาดนะคะอยู่ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หก เอส ดี หนึ่ง สองร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้เป็นยาง หนึ่งพัน ขอบ ยี่สิบ นะคะ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สวยใช้ได้ค่ะ มาดูในส่วนของหัวเก๋งของน้องกันหน่อยดีกว่านะคะ หัวเก๋งของน้องนะคะ คันนี้ถือว่ามาได้สวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะนะคะ ตัวนี้ทั้งสวยแล้วก็ครบด้วยค่ะ ในส่วนของเอกสารเล่มทะเบียนนะคะ ตอนนี้เป็นประเภทกระบะบรรทุกพื้นเรียบนะคะ เปิดในราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ พร้อมเปลี่ยนประเภทเป็นท้ายลาดให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจหรือกำลังหา สิบ ล้อท้ายลาดอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ ค่ะ